วันเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ย
เมื่อเช้ามารถติดมาก
ผมเพิ่งเคยมาที่นี่ครั้งแรกเหมือนกันครับ
เพิ่งเคยมาใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ฮะ
น่าเดินไหมคะ
ยังไม่ได้เดินดูเลยเลย <laughs> ตอนนี้เดี๋ยวคงจะเดินดูก่อนนะฮะ
ห้างเวสเกต น่าเดินนะคะห้างใหญ่
เดี๋ยวต่อก่อนอื่นต้องเดินดูร้านขายข้าวก่อน นะฮะ
นายกมาเองเหรอ
ได้แล้วช้อนพอไหม
สงสัยแกคงไม่ได้ร้อง
ช้อน
ไม่เป็นไรครับแฟนคลับผมใช้มือได้ครับ
อะ
กระดกเลย
อ่ากระดกเลย
จับกระดกเลยถือช่วยไปถือช่วยค่ะ
ได้ครับ
ถือได้นะ อะไรจะทาน มาเลยค่ะออกมาเลยออกมาเลย ลงไปแจกเองเลย ติดอกติดใจก็ช้อปปิ้ง กันในงานได้นะคะข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะสปอนเซอร์สนับสนุนมาจากร้านขวัญประชา ให้ข้าวไรซ์เบอร์รี่เรามาทำเมนูอร่อยเมนูนี้นะคะ ชิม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 
กี่ถ้วยเอง ข้าวมันนิดเดียวเองนะ
อร่อยไหมอร่อยไหม ทำทานกันได้ที่บ้านนะคะหรืออาจจะเอาข้าวไรซ์เบอร์รี่ข้าวสายพันธุ์อื่นที่มีจำหน่ายอยู่ในงานเนี่ยเอาไปทำเป็นเมนูง่ายๆเมนูอื่นๆก็ได้นะคะตั้งแต่วันแรกเนี่ยเราจะมาทำอาหารกันทุกวันเลยและเมนูทุกเมนูเป็นเมนูง่ายๆสามารถทำได้ที่บ้านใครที่ทำกับข้าวไม่เป็นทำกับข้าวไม่เก่งก็สามารถทำได้นะคะ ข้าวก็อร่อยด้วยมีประโยชน์ด้วยนะคะ อร่อยไหม อร่อยฝีมือคุณเต๋าคุกอร่อยไหมคะ
เป็นไงบ้างฮะดูหน้าน้องครับ อร่อยไหม
ทำไมทำหน้าเหมือน ก้ำกลืนฝืนกิน
เผ็ดใช่ไหม
เผ็ดแซ่บแซ่บน้ำพริกกะปินะเป็นฝีมือเชฟอร่อยไหมคะอร่อยนะคะเมนูง่ายๆแสนอร่อยสำหรับเมนูที่ทำจากข้าวไรซ์เบอร์รี่นั่นเองนะคะก็ซื้อหากลับไปทำที่บ้านกันได้เดี๋ยวให้
เผ็ดเผ็ดครับผมเผ็ดเผ็ด
คุณเต๋าฝากผลงานบ้างดีกว่านะคะ
ได้เลยครับผม ฝากผลงานใช่ไหมฮะตอนนี้ก็
ใช่
กำลังถ่ายทำครับซีรีส์อยู่ครับ Coffee Prince ไม่ใช่ถ่ายไปแล้วนะฮะ <laughs> อะไรนะครับ นานมาแล้วครับตอนนี้กำลังถ่ายซีรีส์รีเมคเหมือนกันครับผมชื่อเรื่องว่า Princess Hour ครับผมก็เจ้าหญิง จอมจุ้นนะครับเรื่องวุ่นของเจ้าหญิงจอมจุ้นนะครับผมถ้าเป็นภาษาไทยนะฮะก็น่าจะ on air ประมาณปลายปีนี้นะครับผมก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันแล้วก็มีซิทคอมทางช่องห้า
อื
ครอบครัวหรรษาครับผมแล้วก็จะมีคอนเสิร์ตเร็วๆนี้ครับ
ม อืมเพียบเลย
เหมือนน้อง เหมือนน้องมาริวกับน้องเบนซ์ที่มาเมื่อวาน
ใช่ค่ะมาเมื่อวานอ๋อ
คอนเสิร์ตเดียวกัน ครับผมก็เป็นคอนเสิร์ต เอ เอฟ คู่จิ้นนะครับมีทั้งหมดสี่คู่นะครับผมก็จะเล่นวันที่สิบแปดมิถุนายนนี้ครับผมก็จะมีแต่ละคู่แต่ละคู่มาเลย
อะไรนะคะ กับใคร
ครับผมของผมเนี่ยจะเป็นคู่คชานะฮะ
อืม
อ่าแค่นี้แหละใช่ไหมเรื่องการได้ยิน ครับผมแล้วก็มีน้องไบรท์น้องเนสนะฮะแล้วก็มีมาริวเบนซ์แล้วก็น้องเอมแล้วก็น้องน้ำครับผมฮะ
อืมนะคะ
ครับ
ก็ถือว่า มีคอนเสิร์ตให้ดู
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ครับ
ให้ได้ชมกัน
เดือนหน้าเดือนหน้า
เร็วๆนี้นะคะ
สิบแปดมิถุนายนครับผมที่ธันเดอร์โดมเมืองทองธานีซื้อบัตรได้แล้วนะครับที่
อืม
All Ticket
เตรียมตัวเตรียมตัวกันได้เลยนะคะ
ครับ
เจอกัน สิบแปด เดือนหน้านะคะแล้วก็ยังมีเหมือนเป็นซีรีส์ใช่ไหมคะน่ารักน่ารักหลายซีรีส์ก็ติดตามกันได้นะคะสำหรับผลงานของคุณเต๋านั่นเองนะคะ
ใช่ฮะ ใช่ครับซีรีส์ ครับ
หล่อไหม หล่อ ยืนใกล้หล่อมาก หน้าใสวิ้งเลยนะคะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณเต๋า เอ เอฟ มากๆเลยนะคะเอาปรบมือให้กับคุณเต๋าหน่อยค่ะ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
เห็นเมื่อวานเขาไปถ่ายรูปกันตรงนี้ ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่
ผมลงไปถ่ายมั้ง
เมื่อวานโห ถ่ายรูปกันล้นหลามมากป้ายแทบพังเลยค่ะเมื่อวาน
ใช่ไหม โอ้โหดีนะครับที่ยังเหลือให้ผมถ่ายอยู่นะฮะถ่ายตรงนี้นะฮะเดี๋ยวลงไปเลยนะโอเคครับ
ได้ได้ค่ะได้ค่ะ
อ่านี่ไง